เอาล่ะทุกคนคลิปนี้อยู่ใน King Legacy กันอีกแล้วนะครับก็คือคลิปนี้จะมาล่าวัตถุดิบหางไฮต่อนะครับขาดแค่อย่างเดียวเท่านั้นแต่ว่าตอนนี้มันไม่เจอเลยทุกคน โอเคครับตอนนี้ก็ยังไม่เจอ โอเคครับตอนนี้ก็ยังเกลือเหมือนเดิมทุกคนขาดแค่หางไฮ3ชิ้นเท่านั้นครับแล้วก็ Santa Candy อีก400กว่าอันนะเผื่อใครลืมผมต้องใช้อะไรบ้างเดี๋ยวขึ้นให้ดูใหม่ก็ได้ และในตอนนี้เราก็ได้หางไฮชิ้นที่8มาเรียบร้อยนะครับผมก็คือตอนนี้มีหางไฮทั้งหมด8ชิ้นละขาดแค่2ชิ้นเท่านั้นนะครับทุกคนก็จะครบแล้วโอเค เอาละครับตอนนี้ผมว่าเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ได้หางไฮครบเลยแล้วกันนะตอนนี้ก็ได้ครบแล้วนะครับทุกคนก็คือ10ชิ้นนะครับครบแล้ว เอาละเดี๋ยวคลิปหน้าก่อนนะกันนะครับค่อยมาอัปเกรดของทุกอย่างคือจริงผมกะว่าไม่น่าใช้เวลานานหรอกนะคลิปเนี้ยผมคิดว่าทำ24ชั่วโมงอันนี้แวนการ์ดเสร็จปุ๊บก็น่าจะครบเลยแต่จริงไม่ใช่เลย วันที่ผมอัดอยู่ก็คือวันที่2ตุลานะครับทุกคนแต่ตอนแรกผมใช้เวลาอัดตั้งแต่วันที่25กันยาแล้วทุกคนโอเคก็คลิปนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน